อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะอ์ วะกัดกาลอัลลอฮุตะอาลาฟีกิตาบิฮิลกะรีมอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอินนะอัวลบิติวุฎิอะลินนาซิลัลลซีบิบักกะตะมุบาเราะกะมุบาเราะกะวะฮุดันลิลอาลามีน وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة لهم في الآخرة إلى النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون صدق الله العظيم ขอความรักความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้านะครับจงประสบแด่พี่น้อง ครอบครัวSalamHajjทุกๆท่านอินชาอัลลอฮ์วันนี้ เราก็มาพบกันนะครับ ในค่ำคืนของการอบรมให้ความรู้ให้ความเข้าใจ แล้วก็ตอบข้อซักถามต่างๆ เอ่อพี่น้องที่เคารพครับ การที่เรานั้นได้มีความตั้งใจ ในการที่จะประกอบคุณงามความดี การที่เรานั้นจะได้มีความทุ่มเท เสียสละ ทั้งทุนทรัพย์ ร่างกาย และเวลาของเรา เพื่อที่จะไปณสถานที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้กำหนด เอาไว้เพื่อเป็นบ้านหลังแรกของมวลมนุษยชาติ ที่พระองค์อัลลอฮฺทรงตรัสว่าแท้จริงแล้ว เรานั้นได้วางบ้านหลังแรกเอาไว้ให้กับมนุษยชาติที่มักกะฮ์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความจำเริญ และเป็นทางนำให้แก่มวลมนุษยชาติ ผู้ใดก็ตามที่ปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่ในดุนยา แล้วเพลิดเพลินอยู่กับมัน เราก็จะตอบแทนเขาด้วยกับสิ่งที่เขานั้นได้มีความต้องการเฉพาะในโลกนี้อย่างครบถ้วน และเขาก็จะไม่ถูกริบรอนสิทธิอันใด ที่เขานั้นต้องการเพียงเฉพาะในดุนยานี้ ชนเหล่านี้จะไม่ได้รับส่วนใดๆแห่งการตอบแทนในปรโลกเลย นอกเสียจาก ไฟนรกของพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเท่านั้น และสิ่งที่พวกเขาได้ปฏิบัติหรือภาคเพียรเอาไว้ในดุนยาก็จะไร้ผล และสิ่งที่พวกเขาได้กระทำไปนั้นก็จะสูญเปล่า ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ วันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เรานั้น ได้มีการทุ่มเทและเสียสละ จะสังเกตนะครับว่า ศาสนาอิสลามของเรานั้น ถูกโครงสร้างหรือว่าถูกองค์ประกอบไปด้วยกับหลักห้าประการด้วยกัน ซึ่งท่านศาสดานั้นได้บอกว่าบุนียัลอิสลามุอะลาคอมซิน ศาสนาอิสลามนั้นถูกโครงสร้างเอาไว้ด้วยกับหลักประการห้าประการด้วยกันอันที่หนึ่งก็คือการกล่าวชะฮาดะตัยนี การกล่าวยืนยันหรือการกล่าวคำปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกเสียจากอัลลอฮ์และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นศาสนทูตเป็นตัวอย่างของพวกเรา ประการต่อมานั่นก็คือการละหมาด การจ่ายซะกาตการถือศีลอดและรวมไปถึงการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ ทั้งหมดทั้งมวลท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ เรื่องของคำปฏิญาณเป็นเรื่องของหัวใจที่เราเองนั้นจะต้องเตรียมเอาไว้เพื่อการยอมรับ ในความเป็นพระผู้เป็นเจ้าของพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า ยอมรับในการที่เรานั้นจะต้องบอกว่าพระอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ที่บริหารและก็บริบาล ดังนั้นแล้วในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้บริหารเอาไว้นั้นจะเป็นการบริหารที่สมบูรณ์แบบ มีการขาดตกบกพร่องหรือมีการสึกกร่อนขึ้นมาพระองค์ก็จะทรงบริบาล พระองค์จะทรงดูแลให้มันเป็นไปอย่างนั้น ซึ่งแน่นอนหมู่ดวงดาวต่างๆไม่มีสักครั้งเดียวที่ในระบบสุริยะจักรวาลจะโคจรมาเจอกันจนทำให้ก่อความเสียหายและทำให้ระบบสุริยะจักรวาลนั้นเสียหายไป นั่นขนาดในภาพรวมที่เป็นใหญ่ๆแล้วท่านพี่น้องครับเราลองมาดูภาพรวมเล็กๆที่มันใกล้กับตัวเรามากที่สุดนั่นก็คือชีวิตของเรา แน่นอนวันนี้เราขณะที่เรามีชีวิตอยู่ขณะที่มีลมหายใจอยู่ขณะที่ยังตื่นอยู่ท่านพี่น้องครับ เราอาจจะกั้นลมหายใจเราอาจจะอึดลมหายใจของเรานั้นไว้ไว้ได้สักระยะหนึ่งนาทีสองนาทีหรือยังเก่งเลยสำหรับคนที่นาฟัสอึดลมหายใจได้นานไม่ว่าจะเป็นนักกอรีหรือนักประดาน้ำก็ตามเขาอาจจะอึดลมหายใจได้สักห้านาที แต่ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายนั่นก็เป็นการกระทำสำหรับบุคคลซึ่งที่มีชีวิตอยู่ตื่นอยู่ แต่ในขณะที่เราหลับนั้นท่านพี่น้องครับใครล่ะครับที่จะเป็นคนที่จะควบคุม ลมหายใจของเราให้เข้าให้ออก โดยที่ตัวเราเองนะตอนนั้นวิญญาณไม่ได้อยู่กับตัวเราแล้ว แต่คนหนึ่งจะใช้การหลับนอนในชั่วข้ามคืนโดยปกติแล้วก็จะใช้เวลาถึง สี่ถึงห้า ชั่วโมงถึงหกชั่วโมง ซึ่งบางคนก็อาจจะยาวถึงแปดชั่วโมงเลยด้วยซ้ำไปถามว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นใครกันเล่าที่เป็นผู้ที่บริบาลพวกเราเอาไว้ แน่นอนวันนี้ถ้าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าติดมิเตอร์ของพระองค์เอาไว้ที่จมูกของพวกเราทุกๆคนแล้วก็จ่ายด้วยกับค่าลมหายใจหรือว่าค่าออกซิเจน ซึ่งแน่นอนที่สุดเราไม่มีปัญญาที่จะจ่ายแน่ คนร่ำรวยคนหนึ่งที่ถูกเขียนเอาไว้ในนิตยสารและถูกแชร์กัน ในโลกสังคมออนไลน์ หรือว่าในไลน์ของเรา ถูกแปลภาษามาจากภาษาของมาเลเซียว่าเศรษฐีมาเลเซียคนหนึ่ง เข้าโรงพยาบาลไปแค่ช่วงเวลาสามวัน พอวันที่เขาจะออก นางพยาบาลหรือว่าคนที่เจ้าหน้าที่เก็บสตางค์ก็เอาบิลมาให้ดู หันไปเหลือบไปเห็นค่าออกซิเจนท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายโดนไปสามหมื่นกว่าบาทชายคนนี้ร้องไห้ ทั้งๆที่เขาเป็นคนรวยเจ้าหน้าที่เก็บสตังค์ถามเขาว่าไม่มีสตังค์จ่ายหรือ คุณลุงคนนี้ตอบว่าไม่ใช่ เขามีสตังค์เยอะแยะมากมายแต่เขาไม่รู้เลยว่าแค่ลมหายใจสามวัน โดนไปสามหมื่นท่านพี่น้องครับตอนนี้เขาอายุหกสิบเขาใช้ลมหายใจของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าไปหกสิบกว่าปีแล้ว ถ้าหากอัลลอฮ์คิดสตังค์เขาเขาจะเอาสตังค์ที่ไหนจ่าย นั่นคือความเมตตาที่เราเองจะต้องคิด เพราะชีวิตของเราไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติโดยเด็ดขาด มันมีผู้ที่ลิขิตมันมีผู้ที่กระทำมันมีผู้สร้าง และระบบต่างๆนี้พระองค์ก็ไม่ได้สร้างเอาไว้แล้วก็ปล่อยปละละเลยมัน พระองค์ก็ยังทรงเป็นผู้ที่บริหารทรงเป็นผู้ที่บริบาลเหมือนกับอายะอัลกุรอานที่เรากล่าวว่ากุลอาอูซุบิร็อบบิน นาสมะลิกิน นาสอิลาฮิน นาส อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น ที่เป็นผู้ที่เป็นผู้อภิบาล เป็นพระเจ้าที่สมควรที่เราควรที่จะกราบกราน เป็นเจ้าของเป็นมาลิก เป็นเจ้าของที่ครอบคลุมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นทุกสรรพสิ่งและรวมถึงชีวิตของตัวเรา ดังนั้นในวันนี้ท่านพี่น้องครับขอบคุณต่อพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าให้เยอะ ก่อนจะล้มตัวลงนอนท่านพี่น้องครับ บอกกับพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าว่าขอขอบคุณที่พระองค์อัลลอฮฺได้ให้เรานั้นได้ควบคุมร่างกายนี้ ซึ่งพระองค์นั้นได้ให้สิทธิ์เราในการที่จะดูแลร่างกายนี้ขอพระองค์ได้ทรงเพิ่มพูนให้กับร่างกายนี้ซึ่งริซกีอายุไขและก็สุขภาพร่างกายอันแข็งแรงและท้ายที่สุดท่านพี่น้องครับเอามือขวาของเราวางไว้ที่หัวใจ ฝั่งซ้ายของเราและขอดุอาว่าโอ้อัลลอฮ์อภัยโทษในบาปของฉันด้วยเถิดอัลลอฮุมมักฟิรลิซัมบี วะตอฮิรกอลบี วะนาวิรฟูอาดี ขอต่อพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าโอ้อัลลอฮ์ ขอพระองค์ได้ทรงลดบาปให้กับเราด้วยเถิด ชำระล้างความผิดให้กับเราด้วยเถิดในขณะเดียวกันตอฮิรกอลบีขอพระองค์ทรงทำให้หัวใจของเราสะอาดผุดพองด้วยเถิด อย่าได้รู้สึกโกรธอย่าได้รู้สึกเครียดแค้นอย่าได้รู้สึกตำหนิ และพร้อมที่จะรับกับบททดสอบของพระองค์ไม่ว่าจะเข้ามาจากทิศทางใดก็ตามไม่ว่ามันจะมาจากทางขวามันจะมาจากทางซ้ายมันจะมาจากข้างหน้ามันจะมาจากข้างหลังมันจะมาจากข้างบนหรือมันจะมาจากข้างล่าง ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย เราบอกต่อพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าด้วยหัวใจของเราทุกๆค่ำคืนก่อนที่เราจะล้มตัวลงนอน เราคิดถึงพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า ไม่ใช่เพียงแค่การคิดถึงวันพรุ่งนี้จะต้องทำอะไร ศาสนาสอนให้เรารู้ว่าเราจะต้องเป็นสองคน เลือกเอาระหว่างสองคนนี้คือคนอากีลุนคนที่มีสติสัมปชัญญะคนฉลาดหรือว่าคนกอฟิลุนคนที่เพิกเฉยเมินเฉยหรือคนที่เซ่อซ่าท่านพี่น้อง งั้นตารางชีวิตของเราจะต้องเป็นตารางชีวิตที่มีตารางของพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าอยู่ด้วย พรุ่งนี้เราจะทำอะไรว่างเราลิสต์รายการไว้หมดเลยแต่ท่านพี่น้องครับเราไม่ได้ลิสต์รายการเพื่ออัลลอฮ์เลย ถ้าวันนี้เราจะต้องตื่นละหมาดซุโบฮ์ตอนตีห้าเราขยับขึ้นมาอีกนิดนึงตื่นตอนตีสี่ได้ไหม แล้วมีโปรแกรมสำหรับพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเพื่อทำการละหมาดตะฮัจญุดซึ่งเป็นเวลาที่พระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทรงลงมา ในบัยตินอิซซะห์ชั้นฟ้าโลกดุนยาเพื่อที่จะบอกกับมลาอิกัตว่ามีบ่าวของฉันคนไหนที่จะขออายุขัยเพิ่มไหม มีบ่าวของฉันคนไหนที่จะขอริซกีเพิ่มไหมมีบ่าวของฉันคนไหนที่จะขอให้ฉันเนี่ยช่วยชำระหนี้สินของเขาได้ไหมมีบ่าวของฉันคนไหนที่จะขออภัยโทษต่อฉันไหม ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ จะวางโปรแกรมใดก็ตามเราจะต้องเป็นคนอากินมีความฉลาดนิดนึงวางโปรแกรมของอัลลอฮ์ไว้ในตารางชีวิตของเราด้วย เพื่อที่ว่าเรานั้นนะครับท่านพี่น้องครับ เพียงแค่เรามีความตั้งใจเพียงแค่ว่าเรามีการเนียดเนียดว่าจะทำดีเนี่ยเราเนี่ยโชคดีขนาดไหนเกิดมาเป็นอุมมะห์มุฮัมมัดียะห์แค่เนียดว่าจะทำดีอัลลอฮ์ให้การบันทึกความดีแล้ว ฟะลัมยะมัลฮากุติบะลาฮูฮะซะนะตุนกามิละตุน ถ้าหากว่าใครก็ตามเจตนาที่จะกระทำดีแต่เขาไม่มีโอกาสในการที่จะกระทำหรือมีอุปสรรคในการที่จะทำแล้วไซกุติบาละฮูฮัสนะตุนกามิละตุนก็จะถูกบันทึกไว้ให้กับพวกเขา ด้วยกับความดีที่เขาเจตนาทำ ผลของความดีนั้นโดยสมบูรณ์ อัลลอฮุอักบัร งั้นต้องชูโกรขอบคุณต่อพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าให้มากๆครับท่านพี่น้อง วันนี้เราได้มีโอกาสแล้ว และก็นี่เป็นโอกาสหนึ่งที่เรานั้นได้ตั้งเจตนาของเรา ตั้งเนียดของเรา ว่าอินชาอัลลอฮ์เราจะไปณบ้านของพระองค์อัลลอฮ์ตั้งใจที่จะไปกระทำดี และถ้าหากว่าเราอยู่ในช่วงเวลาที่ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนั่นก็คือการครองอิหรอม ชุดที่ดีที่สุดที่ผมเคยบอกแก่ทุกท่านไปแล้วนั่นไม่ใช่ชุดที่แพงที่สุด ชุดที่ดีที่สุดที่อัลลอฮ์จะสอดสายตาของพระองค์มาสู่พวกเราทุกๆคนไม่ใช่ชุดที่มันนั้นเลิศหรูพี่น้องครับมันเป็นความเรียบง่ายสำหรับผู้ชายเพียงแค่ผ้าสองผืนสำหรับผู้หญิงการปกปิดเอาเราะห์ที่เผยใบหน้าโดยสมบูรณ์และ เผยฝ่ามือ หรือมือถึงข้อมือ ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ วันนี้ในขณะที่เราครองอิหรอมอยู่ การครองอิหรอมของเราก็จะต้องทำให้มันดี ต้องเจตนาให้มันดีก่อนที่จะครองอิหรอมในทุกๆครั้ง ครั้งนี้เรามีโอกาสที่จะครองอิหรอมจากห้องพักของเราที่นครมะดีนะห์ในขณะที่เราอยู่ห้องพักของเราในวันที่เราจะเดินทางออกจากมะดีนะห์เคลื่อนเข้าสู่เมืองมักกะห์วันนั้นวันที่เราจะออกท่านพี่น้องครับเราจะต้องอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายของเรา ประหนึ่งดังกับการยกหะดัษใหญ่ ผู้หญิงที่เคยยกหะดัษในเรื่องของการมีเฮดมีนีฟาสทำเช่นนั้นท่านพี่น้องครับผู้ชายเคยที่จะยกหะดัษในขณะที่ตัวเองมีจุนูบ มีหะดัษใหญ่ยกออกจากร่างกายของเราคือการที่เรานั้นจะต้องอาบน้ำให้เปียกทั่วทุกส่วนของร่างกายไม่ว่าจะเป็นส่วนที่พับไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็นหลืบไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็นซอกมุมต่างๆ ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับนั่นคือการที่ทำให้ร่างกายของเราเปียกชุ่มไปด้วยกับอัลกุสล น้ำที่เราเจตนาที่จะทำการอาบน้ำเพื่อที่จะให้มันเกิดความสะอาดสะอ้านในตัวเรา การตัดเล็บการเล็มผมการตัดหรือการโกนหนวดต่างๆ การเก็บชิ้นเนื้อต่างๆที่มันจะอยู่บางคนเนี่ยมีที่เล็บของเขามักจะมีเนื้อนะครับที่เป็นเนื้อกำพร้าหรือหนังกำพร้าต่างๆ จะต้องจัดตัดแต่งให้มันเรียบร้อย ในขณะที่เราครองอิหรอมอยู่เราไม่สามารถที่จะไปดึงไปกัดไปตัดไปถอน ส่วนหนึ่งส่วนใดออกจากร่างกายของเราได้เพราะถ้าเราทำเช่นนั้น เราก็จะโดนค่าปรับในขณะที่เรานั้นไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทรงกำหนด ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ ในขณะที่เราอาบน้ำอาบท่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจะแต่งเครื่องแต่งกายต่างๆเราจะพรมน้ำหอมหรือปะทินโฉมเป็นสิ่งที่อนุญาต ศาสนาอนุญาตเพราะในขณะนั้นยังไม่ได้ครองอิหรอมยังไม่ได้เนียดเข้าสู่การครองอิหรอมใครจะทา ใครจะทาเต่าใครจะทาน้ำหอมใครจะปะแป้งใครจะทาหน้าทาตา สามารถที่จะกระทำได้หมดเลยในขณะที่ยังไม่ครองอิหรอม แต่เมื่อใดก็ตามที่เราพร้อมอยู่ในชุดของอิหรอมแล้วรถไฟเคลื่อนขบวนไป ได้สักพักหนึ่งนะครับเจ้าหน้าที่ของรถไฟก็จะประกาศออกมาว่าขณะนี้เราเข้าเขตสู่การมีกฎแล้ว ในขณะนี้แซะนะครับอินชาอัลลอฮ์ผมกับท่านอาจารย์ฮุเซนก็จะพยายามเดินจะไปบอกกับทุกๆคนว่าให้ทุกคนนั้นเนียดของอิหรอมได้แล้ว นั่นคือการที่พวกเราทุกๆคนจะต้องกล่าวคำเนียดว่า นาวัยตุอุมรอตันวะอะฮรอมตุบิฮาลิลลาฮิตะอาลาว่าภาษาอาหรับไม่ได้ไม่ต้องกังวลท่านพี่น้องครับเนียดง่ายๆว่านี่คืออุมเราะห์ของข้าพเจ้าเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลา ง่ายนิดเดียวท่านพี่น้องครับ และเราก็กล่าวยืนยันยอมรับในข้อกำหนดหรือว่าข้อห้ามต่างๆที่พระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าห้ามแก่ตัวเราในขณะของอิหรอมโดยกล่าวคำว่าลับบัยกะอุมเราะตันหรืออัลลอฮุมมะลับบัยกะอุมเราะตัน เท่านี้เองท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายเราก็เข้าสู่กระบวนการการครองอิหรอมเป็นสภาวะการที่พระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทรงรักมากที่สุด เป็นสถานภาพเป็นตำแหน่งที่พระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทรงรักเราตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงที่เราครองอิหรอมอยู่เลย ดังนั้นท่านพี่น้องครับ นี่คือความพิเศษ นี่คือซุปเปอร์ วี ไอ พี ที่เรานั้นจะได้เป็นผู้ใกล้ชิดในขณะที่เราครองอิหรอม